แน็กครับเห็นหลายคอมเมนต์บอกคุณพากามินมาลำบาก
ผมทำให้คุณมาทำงานที่ประเทศไทยได้ชั่วโมงละสี่แสนถึงหนึ่งล้านไม่พอใจหรอครับนี่คือความลำบากอ่ะ
กามินอยู่ที่นี่นี่เป็นไง
มีรถรับส่งให้ตลอดเวลา มีข้าวมีทุกอย่างให้กินตลอดเวลาแถมให้เงินค่าจ้างคุณชั่วโมงละ สามแสนสี่แสนถึงบางงาน ไปถ่ายงานวันเดียวหนึ่งล้านบาท
และที่อยู่ล่ะครับ
มีบ้านให้อยู่ ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่สี่หลังและกำลังทำให้คุณเพิ่มอีกหนึ่งหลังมีโรงแรมให้ดูอีกหนึ่งหนึ่งที่นะครับ
ถ้ามีคนทำให้เราขนาดนี้เนี่ยเป็นไง
โอ้ยผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับให้ผมอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ห้องเล็กๆก็ได้ครับ
หลายคนก็น่าจะทำแบบนี้
ขอโทษที่ทวงบุญคุณนะครับจังหวะแม่งได้นรกมากเลยกับไอ้หมวกนี่
แต่กับกามินเนี่ยแน็กดูทุ่มเทมากนะ
ผมรักมากนะครับผมทุ่มเทครอบครัวผมรักมากนะครับแล้วก็เป็นความรักที่ตอนหลังนะต้องบอกว่า มีทั้งช่วงเวลาที่เขารักผมนะครับ น่าจะนะครับเพราะว่าแค่เขาพูดว่ารักผมก็ว่ารักแล้วนะครับ
และที่กามินบอกว่าเงินค่าคอมมิชชั่นห้าแสนกว่าเขาก็ไม่เอาเลยครับ
นี่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องได้
ค่าคอมนี่มันยังไงนะฮะ
ค่าคอมมิชชั่นนี้ คือรายได้จากช่องผม จริงๆคุณ ไม่ต้องได้ในสิ่งนี้รู้ไหมว่าจริงๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทผม ควรจะเป็นค่าใดๆต่างๆเพราะนี่มันคือช่องผม
แล้วยังไงอีก
รู้ไหมว่าผมไม่มานั่งแบ่งแยกนะว่าวันไหนผมไลฟ์คนเดียวแล้วผมได้ค่าคอมผมเอามาแบ่งให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
เอาจริงๆคือไม่ต้องแบ่งก็ได้ถูกไหมฮะ
จริงๆคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ ห้าแสนบาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้หรือทำเป็นแกล้งทิ้งไว้ที่บ้านผม
วันแรกที่เขาจะมาขายของในช่องเรานี่เป็นไง
คุณจำได้ไหมว่ามันชะงักก่อนเข้า
คุณคุยกับทีมว่าไง
เขาจะมาคิดค่าสติกเกอร์ในช่องกูด้วยหรือเปล่า
สักพักหนึ่งล่ามเขาเดินมาบอกว่าไง
พอดีผู้หญิงคนนั้นเขาถามว่า เขาจะได้ค่าสติกเกอร์ด้วยไหมหากเข้าไป
และคุณตอบไปว่าไง
ผมตกใจมากแล้วก็บอกว่า คือเขาคงจะเห็นผมตกใจนะผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่า อย่าลืมว่ามันมีวันไหนที่ผมไลฟ์คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มาแบ่งคุณนะค่าสติกเกอร์เวลาเข้าเข้าในไลฟ์ ซึ่งเขาเข้าใจนะครับตอนนั้น
และตอนที่คุณเป็นไลฟ์ช่องเขาล่ะ
ที่ผมเข้าไปแบบว่าน่ารักมีความสุขให้ทุกคนได้เห็นหรือบางทีที่คุณแทบไม่อยากให้ผมออกเพราะว่า Universe มารัวๆผมเคยขอจากคุณสักบาทหรือเปล่า
อ่ะโอเคแล้วตอนอยู่ไทยเนี่ยได้มีห้ามเขาออกไปนู่นไปนี่ไหม
ผมไม่เคยห้ามคุณออกไปไหนนะครับ ผมพยายามเช่าโรงแรมที่ติดกับห้างสรรพสินค้าคุณก็ไม่เดินนะครับผมพาคุณไปเดินห้างสิ่งที่คุณบอกผมคือคุณไม่ชอบเดินห้าง
และคาเฟ่ล่ะครับ
คุณชอบคาเฟ่ใช่ครับเราอยู่ในกทมผมพยายามหาคาเฟ่ที่มันกว้างสุดลูกหูลูกตาให้คุณแหละครับ แต่ในกทมมันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นครับผม
และเรื่องที่คนด่าว่าไม่พากามินไปเที่ยวล่ะครับ
ถึงเวลาที่ผมขอด่าพวกคุณกลับบ้างแล้วนะครับ
เรื่องมันเป็นยังไงฮะ
คุณจำได้ไหมว่า ช่วงแรกๆที่เราไลฟ์น่ารักน่ารักก่อนที่เข้ามาไทยเนี่ย เราคุยเล่นกันกับเขาเพื่อนๆก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะไปออกทะเลกันนะ ผมจะเอาเรือยอชต์ไปผมจะเหมาเรือยอชต์ไปให้คุณแล้วก็เอาเจ็ตสกีผมติดไปด้วยจำได้เปล่าเรื่องเนี้ย
อ๋อจำได้ครับ
ผมพูดเป็นสิบรอบในไลฟ์เพราะว่าเขาอยากไปทะเล อยากไปอะไรเงี้ย
แน็กก็เลย
ผมก็เลยจองเรือยอชต์ไว้นะครับผมการจองเรือยอชต์เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเสียตังค์ทันทีนะครับไม่มีมัดจำหลักร้อยหลักพันนะครับ
และที่ไม่ได้ไปเนี่ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีพูดกับผมว่าเมาเรือ
เขาบอกว่าไง
พูดกับผมว่าเออพรุ่งนี้ไม่สะดวกไป พอดีฉันจะออกไปทำธุระ
และจริงๆเขาเมาเรือเหรอฮะ
คุณเคยมีทั้งรูปที่เที่ยวทะเล คุณมีทั้งรูปที่นั่งบนเรือ
แล้วแน็กทำยังไง
ผมออกมาเข้าไลฟ์แล้วบอกว่าขอโทษที่ผมไม่รู้มาก่อนว่าเขาเมาเรือ
คนก็เลยด่าแน็กเต็มเลย
ใครที่ด่าผมวันนั้นน่ะขอให้พวกคุณตกนรก
อุ๊ยเฉพาะคนที่ด่าเหรอ
ใครที่ด่าผมวันนั้นน่ะว่าผมเป็นคนอยู่ดีๆไม่อยากไปเที่ยวไม่อยากพาเที่ยว แล้วมาอ้างว่าผู้หญิงเมาเรือ ขอให้คุณตกนรก
นี่พูดจริงเหรอ
ล้อเล่น ขอให้คุณมีความสุขมากๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆครับ
ครับผมและเรื่องห้ามกินแอลกอฮอล์ล่ะฮะ
ผมไม่เคย ปรับเปลี่ยนนิสัยเขาเรื่องกินแอลกอฮอล์นะครับมีแต่สนับสนุนนะครับเพราะมันคือความสุขของเขา บ้านผมเนี่ยอยู่มาสามสิบปี ผมไม่เคยมีเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์อยู่ในบ้านนะครับ
แต่พอกามินมาอยู่ปุ๊บ
เหล้าเป็นสิบขวด แอลกอฮอล์เบสต้องขี่รถไปซื้อเบียร์ให้เขาตอนกลางคืน
ซึ่งมันก็ปกติที่คนจะดื่มจะดริงก์
มันเป็นเรื่องปกติมากไม่ว่ากันเรื่องนี้แต่ว่าอย่ามาว่าว่าผมห้ามเปลี่ยนนิสัยเขาเรื่องนี้ไม่ใช่
และที่มีข่าวออกมาว่าคุณไล่เขาออกจากบ้านและเข็นกระเป๋าเป็นสิบใบเลยครับ
ไม่ใช่นะครับ อาเธอร์เนี่ยยังเข็นกระเป๋าไปให้คุณเลยนะครับวิดีโอก็มีอยู่ เอ็ม วี พี ก็เห็นกันอยู่ทุกคนนะครับ แม่ผมใครก็อำล่ำลาคุณ
และตัวแน็กเองล่ะ
ขอโทษที่ไม่กล้าออกไปล่ำลานะครับผมรักคุณครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนทุกครั้งนะครับที่ ที่เป็นแบบนั้น ผมนั่งมองอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่กล้าเดินไปล่ำลาจริงๆครับผมรักคุณครับ
สรุปที่มันไปต่อไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรครับ
ผมย้ำเลยแล้วกัน ดูแลไม่ดีเองนะฮะ ดูแลไม่ดีไม่ take care ไม่ดูแลเขาไม่ดีนะครับทำให้เขาอาจจะจะมีอารมณ์ที่เบื่ออารมณ์ที่รู้สึกไม่ดีที่ต้องอยู่ที่นี่นะครับขอโทษที่ทำให้อึดอัดนะครับขอโทษนะครับกามินขอโทษจริงๆที่ทำให้อึดอัดแล้วก็ขอโทษที่ดูแลไม่ดีขอโทษที่ ที่ไม่มีอะไรหลายๆอย่างพร้อมให้คุณนะครับผมขอโทษจริงๆครับมันเป็นความบกพร่องของของตัวผมและครอบครัวผมเอง